ลอดช่องอเมริกา
เฮ้ยเฮ้ย อ้าวแล้วกูโดดเข้าก่อนไงเฮียมึงจบแล้วเว้ยเข้าตามกูมาดิ รู้ทันหมดอะ
อุ้ยเฮีย
อะไรมึงเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย มันอยู่นี่ น้อง
เดี๋ยวกูค่อยมาลงซ้ำ แต่กูภาพ
โหกูจะรอดไปกูจะรอดไปหามึงไหมเนี่ย
กูโดนอูซี่ว่ะ ไม่เลยเดี๋ยวกูลง
เฮ้ย ตรงนี้แม่งชอบโดนปืนด้วย เออเออมุมนี้แม่งหลบหลบได้เฮียโอเคโอเคกูรู้ละ ว่ากูควรยืนดักตรงไหน
กูโดนไอ้หมวกมีแพนด้าน่ะ
เจอชุดเหลืองแล้ว มันลงหลังอีเวนต์แล้วไหม เฮ้ยมึงหา เฮ้ยปืนแรงกูสัตว์กระสุนปืนแรงกูไอ้เหี้ยชุดเหลืองยิงกู
Don't give up. Your teammates can still recall you.
คนละฝั่งกันเนี่ยเรา เด้อเจอไอ้เหี้ยชุดเหลือง กูได้ลูกซองละ
มันบินหาเลยอะ
เออไม่เป็นหาเลยดูจัดอะโอ้เปิดกลางแล้วนี่หว่า
ถ้ามันได้ เอ็ม จี นะไอ้เหี้ยเราซวยสัตว์กูบอกเลย แต่ฮัลโหลมวยว่าไปอีกอย่าง
ไอ้แก๊งชุดเหลืองมันคนยิงได้เว้ย มันคนได้ของแล้วกูก็ยิงมันตายละ
แต่ก็ไม่
ไม่ได้ยิงมันตายนะยิงเพื่อนมันตายเฉย
กูกำลังไปเพื่อนกูมาละ
มึงมาด่วนเลย
กูมาละกูมาละ
มีแต่แก๊งนั่นอะกำลังไปชุดเหลืองอะไรก็วิ่งมันน่าจะไล่ฆ่าอยู่ ที่นี่น่าจะฟ้องเพื่อนมันละ ยี่สองช้างเนี่ยแม่ง
เพื่อนเพื่อนอยู่กู
มึงมาดิ กูกำลังไป ชุดอะไร
ใช่ใช่อันนี้บอทหรือเปล่า
ไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทไม่ใช่บอท
จุดธรรมดาบอทบอทบอท
บอทเหรอ
จุดธรรมดา แต่ยังกูเจ็บมาก
สองสองมาปั๊มปั๊มย้ายเต็ม วิ่งวิ่งนี้ไม่ต้องวิ่งซ้อนกันติดกันสองคนนะแบบกูเข้าไปก่อนเลยรับกูรับกระสุนคนเดียวไปเลยแล้วก็
อืม
มึงค่อยตามกูไปอ่ะ ค่อยโผล่ไปชั้นสองอ่ะ
ไม่ไม่กูกูมีโล่กูมีโล่ตอนนี้กูมีโล่มาดิมาดิมาดิกูมี
มันกดทันเหรอ
กูมีโล่อยู่เพื่อน
ไปดิ
เออกดทันดิกดกดเข้าไปชาร์จอะมา
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เสียงปืนเนี่ยใช่ละ อุ้ย อันนี้แหละอันนี้แหละ เอออันนี้แหละอันนี้แหละ กูมีเอ็ดกูมีเอ็ดใช่เอ็ดแล้วพันยาไปพันยาไป
กูบอกแล้วมันมีประโยชน์ไอ้เหี้ย บอกแล้วมันมีประโยชน์มันซ้ำมึงไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ
ลูกมันหมดอะ ไอ้นี่แหละยิงกู
ไม่ กูออกไปมึงเห็นไหมลูกหมดอะไรยิงกูเกือบตายไอ้สัส
<laughs> โอ้ยตัวเดิมตัวเดิม ที่กูที่กูมาของมันอะที่กูมาของมันอะที่กูยิงได้ตอนเข้ามาเลย
อ้าวตัวเดิมเลยเรียบร้อยดี มีมีตัวมีตัว มีตัวมีตัว
อันนี้คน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 จำชุดได้จำชุดได้ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เฮ้ยไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้คนยึดเว้นไอ้คนยึดเว้น
ตรงไหนวะ กูดักมากกูดักเขา ว่ามาแล้ว
สุดจัดไอ้เหี้ยก็ทำดี เฮ้ยไอ้นี่มันรอดไปได้นี่หว่า
มึงทำไมอ่ะ ใช่ตัวที่มันหนีได้วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เสียงล้มอะ
เปิดจุดสอง
อันนี้บอท กระสุนหมักซองหมดไอ้เหี้ย ก่อสามกูแตกด้วยว่ะ
หายากก็ด้วยสิ
มีเปลี่ยนไหม
กูยังกอดสองอยู่เลยเนี่ย มันบอกตรงไหนวะ
Watch out!
ยิงเลยเห็นแล้วเหรอ
รถรถรถเนี่ย มองยากหน่อย แต่กูมองเห็น ออกไหมมีอะไรเอาแล้วอ่ะ
ไป หกตัวนะเว้ย
สุนลูกซองกูหมดไงน้อง มันไม่กล้ามาหรอกเฮียมันตายแล้วมันตายสองรอบแล้ว
เก็บลูกซองไว้ก่อน
มันแก๊งสี่ตัวไอ้เหี้ย ต้องระวังตัวหน่อย
เฮ้ยอ๋อตกใจสัตว์อืมกูเห็นอะไรดิ้นดิ้นเลย
คุณหกก็พอแล้วมั้งสิบบาทเอง
คุณหกมีอยู่แล้ว
เออใช้คุณหกไปแล้วแหละมันไม่ทันใช้คุณแปดหรอก
อืมมีสิบเก้าบาท
เอาไปเดี๋ยวกูฝากตังค์ให้มึงไปสิบห้าบาทเอาไปซื้อสเกาะ ว่าท่านี้ได้ใช้ป่าวะ เอาไปเก็บไฟไป
นี่มาซื้อได้นะ
ไม่ต้องเก็บหรอก
ต่อสามคนละอัน
เออซื้อไป
กระตุกอ่ะ กระตุก
เก็บเก็บไฟไปมึงไม่ต้องใช้เน็ตหรอก เฮ้ยตังค์เหลือเนี่ยซื้อซื้อซื้อหกแปดไป ตังค์ซื้อหกเอาตังค์ไปซื้อหกแปดไป ตังค์เหลือเยอะไอ้เหี้ย I am rich
อุ้ย พอดีเลยนะนี่ ค้างอยู่หกบาทไม่เป็นไรหรอกเอาระเบิดไฟไป
สมมติลูกเดียวเก็บเก็บระเบิดไฟไประเบิดเนมไอ้ทางอื่นไม่ต้องเก็บหรอก
ระเบิดไฟโอเคไปลุย
กูได้สองชักแล้วดีเบตหัวควยเลยไม่เล่นหรอกไอ้สัสกากโคตรกำอ่ะ อันนี้เทพหน่อยเว้ยหาที่เล่นดีกว่า ในวงบีบแล้วหาที่เล่นหน่อยดีกว่า ไอ้เหี้ยเราเราเรากูจะขับรถผ่านแล้วยิงเอานะเว้ยเราเราไม่โดดลงรถโล่งๆอย่างนั้นแหละแม่งชอบมีมือที่สามตลอดเลยอะหลายหลายเกมละ
มันมีหมามาเสือกตลอดเลยเฮีย ถ้ายิงไม่ได้ถ้ายิงไม่ตายก็ไปหาที่จอดที่อื่นหรือถ้ามันตามมาก็ขับรถหนีกัน มันชาร์จไม่ได้ จริงๆนะ เราชาร์จยากมาก
อืมสองคนอะมันสองคนอะมันไม่ได้หรอก
นี่สองพวกแคคิก พร้อมกระสุน
ชูลี่เงี้ยละ มันโล่งอะไม่ค่อยอยากอยู่อะไรแต่ว่าผมมีคนมาข้างหลังหรอกมาข้างหลังก็มันก็ให้มันฆ่าเราเถอะไอ้เหี้ยถ้ามันจะมาข้างหลังอ่ะเฮ้ยกระตุกว่ะไอ้เหี้ย มาจริงบอกว่าวะ
มันจะโดนเซตยาว
นี่ไงกูบอกละมึงตัดสินใจช้าไปละตอนกูมาจอดตอ่นกูมาจอดตอนกูมาจอดมึงไม่บอกไว้ก่อนไอ้เหี้ย
นี โอ้ยกู มันไม่ก่อน มันถอยรถเยอะ
เอาตัวขี่ไม่ก่อนขี่ไม่ก่อนเป็นคนไอ้เหี้ย คนเหรอวะ
โอ้ยลากไอ้พวกนั่งรถนี่แม่งมันจริงๆเลยว่าลากเนี่ย
ไอ้ไอ้พวกนี้บอทไอ้ไอ้ไอ้รถไอ้รถเนี่ยบอทแต่ว่าไอ้ไม้กวาดอะไม่น่าใช่ นี่ไงมันไปจอดแล้วละไปจอดแล้วละไอ้เหี้ย ตรงไหนวะ
มาร์คให้ได้ไหมมึงเจอตัวไหมเดี๋ยวกูส่งให้
กูไม่เห็นกูไม่เห็น เดี๋ยวแล้วขอสะพาน
Marked a location.
ตามดิ มันยิงใครไม่รู้ หายคนหนึ่งมันยิงใครไม่รู้
นี่ไง
ไว้ก่อนนี่พยายามอย่าใช้นะ
เอ้า
มันมันโคตรก่ำเลยเฮียมันจะอืดมันอืดมากเลยมันทำให้มึงตายฟรีเลย
มันยิงตรงไหนวะ
ก็นะเหมือนมันยิงขอบสะพานนั่นแหละ สี่เลยวะไอ้เฮียเฮ้ยได้ไง ว่าเดี๋ยวมันต้องจอดเก็บของเชื่อกูไหมไอ้พวกเนี้ยพวกเนี้ยนี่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 ชุดเหลืองชุดเหลืองชุดเหลืองเออชุดเหลืองชุดเหลืองมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาดิ มามามา
หัวแตกไอ้เหี้ย ไปสองไอ้สัตว์ ไฟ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 โยนมาเลยโยนมาเลย
โอ้โห
หลังต้นไม้หลังต้นไม้ นี่
Watch out!
มันออกมาตายหมดแล้วนี่หว่า
เชี่ยเชี่ยกูจะตายเปล่าแป๊บนึงแป๊บนึง
โดนอะไรอ่ะ
Marked a location.
เดี๋ยวละ
Help!
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาอยู่นู่นมาอยู่นู่นมาอยู่นู่น
กดหน่อยกดหน่อย เฮียดีแล้วกูโลมาไอสัตว์ ออกออกออกก่อนออกก่อนจะออกก่อน มัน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 ไม่กวาดมาละ เฮ้ยมันชาร์จ ก่อนมันอยู่ตีนเขานี้
Watch out!
ไปตั้งโลแล้วไอ้เหี้ย เปลี่ยนเปลี่ยนโล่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 ดิเปลี่ยนโล่ดิ
กูเปลี่ยนแล้วกูเปลี่ยนแล้ว
ไอ้กดออกออกออก ออกกดออกกดไม่กดออกไม่กดออกไม่กดออก
Head toward this point.
ไอ้กดไม่กดออกอย่าไปแทงอย่าไปแทงหลังเข้าไม่กดออกไม่กดออกฟังกูฟังกู มึงกดออกคนเดียวมึงเลยมึงไปนู้นเลยพุ่ง ไปนู้น
Head toward this point.
ย้าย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  โอ้หน้าเราก็มีโอ้หน้าเราก็มีตามกูมาตามกูมาไปทางนี้
Head toward this point.
สู้ดีสู้ดีแตกไม่ใช่
อุ้ยไอ้เหี้ยโคตรคิดถูกจริงๆที่แม่งเปลี่ยนโล่ตอนอันนี้เนี่ยไอ้สัตว์
ใช่ใช่ใช่กูเปลี่ยนโล่มาเฮียโคตรดี
ไอ้หลังเมื่อกี้ถ้ากูไม่มีแม็กกว่าถ้ากูไม่ถ้าไม่มีโล่ตะกี้นี่กูตายอ่ะกูนอกแล้ว
ยอดเขานี้เล่นได้ปะ หลัง
กูตั้งทันได้ไอ้สัตว์ประเด็นอะ
กูเปลี่ยนโล่แล้ว
มึงดูเลือดกูสิเดี๋ยวมันช่างน่ารักจริงๆเลย
เฮ้ยแม่งเกือบตายเฮีย
เกือบอดเล่นแล้วไม่ได้
เออ แม่งล้อมเราดีชิบหายเลยพวกนี้
ลืมดูตัวอ้อมซ้ายว่ะลืมไปมันมีสองตัวมันซ้ายเรา
ใช่ไงมันอ้อมอ้อมซ้ายมันตัวนึงบอกแล้วตอนกูดาวอ่ะ
เมื่อกี้มึงได้ซ้ำออกหมดเลยใช่ไหม
เออตายสองไอเหลือแฉะตี้มันนะตี้เดียวกันอ่ะ แต่ก็เล่นหลังคาในบ้านนี้ได้ แต่ระวังหัวมึงด้วยเพราะมันมีมันมันมี เอ็ม สองสี่ เฮ้ยคนนี่ว่าไอ้เหี้ย อยู่ในบ้าน ชาร์จพร้อมกันไหมชาร์จพร้อมกันไหมอยู่ในบ้าน
นั่นเราเหรอ
เออบ้านเราใต้ตีนเราเนี่ยเข้าไปก่อนเลย
มาดิ มาดิมาดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยชุดนั้นนี่ว่ะ
โอ้น่ากลัวจังเลย เออมีโล่มีโล่มีโล่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเข้าก่อนกูเข้ามามามา มันก็มีว่ะบ้อง
ไอ้กดกูดาวไอ้เหี้ยกลางโลกกลางโลกกลางโลเลย
กูกูใช้ไปแล้วมึงถอยมาดิมึงถอยมาดิกูใช้ไปแล้วของกูกูถอยไปแล้ว
สมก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  เฮ้ยเอาเอาเอาผีผีผีชุบได้ไหม โอ้ยสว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 ย
ไม่ได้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 กูไม่มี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 
อ๋อมึงใช้โล่ไปแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ยลืม
กูต้องเดี๋ยวกูต้องโล่ ใช่กูใช้ไปตะกี้ไงกูใช้ตอนชาร์จอะไอ้สัตว์ยิงมาเนี่ย
ถอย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  เฮ้ยมันอ้อมหลังเรา เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
เข้ามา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 ก่อนเข้ามาก่อน
ไปปิดประตูไว้ไอ้เหี้ยไอ้สัส กูมีไฟ มาดิเอามาดิ ไอ้ก็อยู่ห้องเดียวกันโดเนทไอ้เหี้ย นะไฟไฟวะ ออกเลย ออกเลยออกเลย กูไม่รู้ซอง ตามเลยตามเลยตามเลย
จะพันยาไอ้เหี้ย
หมดยังหมดยังมันชักเมื่อไหร่
ป้องป้องกูโล่ไปแล้วมันยิงไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยยกมายิงดิเออสวย
เอา
เอ้ยสวย
เข้าบ้าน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 
เอ้ยเหี้ยมันไม่กล้าเลยเออ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้แหละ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 กดเลยกดเลย มึงปัญญามึงไป แม่งยิงไปได้กี่ห้านัดและไอ้หกนัดกูลืมนับไอ้สัตว์อุ้ยวงมา
เอ้ามันไม่พันมึงอ่ะ
เออมันไม่เสร็จเลย
มึงไม่มีเอ็ดหรอวะเข้ามาเข้ามา เออมึงมีเอ็ดนี่หว่าไอ้ที่เรารอกูพันทำเหี้ยอะไรล่ะ
มีมีมี
Help!
โอ้เฮียไม่ทันว่ะไอ้สัตว์แรงเกินวงมึงเข้าไปเลย
มึงมีเอ็ดอ่ะก็
เฮ้ย
มึงมีเอ็ดเหรอไม่ใช้เอ็ดตัวเองเอ้าให้กูพันทำไม
เฮ้ยไม่น่าเลยว่ะกู
ไปรอดไหมเนี่ย
อ่าวง
โอ้โหนิดเดียวเองเหี้ย
ไม่รอด
มีเอ็ดอะน้อง
เดี๋ยวกูไปดูให้
เออไปดูดิไปดูดิไปดูดิ ประมาณตรงนี้
Watch out!
ไปดูดิไปดูดิไปดูดิ ไปไปชีวิตสุดท้ายมึงต้องได้ใช้เว้ยเหี้ยเป็นผีนี่แหละ
กูเจอละ เดี๋ยวกูมาให้
ได้ได้ได้อยู่หลังต้นไม้เหรอ
ขึ้นเนี่ย ใช่ใช่อันนี้น่าจะบัตร มันยิงกูมันยิงกู
กูไม่บอดแล้วไอ้เหี้ยบอดยิงกูไม่ใช่ละอยู่หลังต้นไม้เลย
We are number one.
สวยอยู่สวยอยู่ชนะได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยแต่กูได้แชมป์ว่ะ อู้เอ้ยไอ้โล่นี่มันมีประโยชน์ที่ผายเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ย มีดิไอ้เหี้ย
คนมีประโยชน์อ่ะกูบอกเลย
มีก็ ถ้าเราโดนชาร์จงี้นะเรามีโล่นะโคตรขี้โกงเลยไอ้เหี้ยลูกซองก็เอามาอยู่จริงๆ
เออ